ไปได้ออกไปได้เลยออกไปเลยออกไปเลยไปเลยไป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 
ฮ่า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  ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
อ้อมไปด้านหลัง
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
ฟังนะผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผมปฏิบัติ
หน่วยแรกเข้าประจำที่หน่วยของฮิกรอเป็นระลอกสอง หน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
รายงานสถานภาพเดี๋ยวนี้
ครับผม
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน
เร็วคุ้มกันปีกด้วยไป
ไอ้ลูกหมาเอ้ย
ไป
อยากฆ่าทหารเหรอฮะ ฮะ
ผมโดนยิง
เข้าประจำที่
ผมจะนำเองรายงานเข้ามา
ฮ่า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 เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบต้องอย่างนี้สิ
แทรกซึมเข้าไป และกำจัดพวกมันซะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถอยก่อน
ซ้ายยี่สิบห้า Uncle Baker one ซ้ายยี่สิบห้าลดห้าสิบ ยิงเพื่อหวังผลเปลี่ยน
ล้อมพวกมัน
เอาละไปจัดการมันได้แล้วตกลงนะ
รบเพนกันดีกว่านะ
ก็ลงมือเดี๋ยวนี้ทหารทุกนาย
ผมถูกยิงต้องการความช่วยเหลือ
ตายสิเป็นความผิดพลาดเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง เอาละพักพวกไปต่อ เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
เพื่อนร่วมทีมล้มแล้วเจอกันที่จุดนัดพบ
ให้ตายสิเอาละพักพวกไปต่อ
ผมขอปฏิเสธทำตามคำสั่งครับท่าน เอาล่ะพวกคุณขอให้อยู่ตรงนี้นะ ผมจะไปคนเดียว
กลับมารวมกลุ่มช่วยตัวประกันได้แล้ว
ทราบแล้ว
รอบนี้เสมอกันพวกเราเกาะกลุ่มกันเอาไว้
แม่งบ้าชิบหายเลย
เอาละเอาละเข้าประจำที่จำที่ได้ไหม
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
พวกเราคุ้มครอง วี ไอ พี